ก็พลอยแดงอาฟริกา เก็บเก่านะครับ เก็บไว้ คนที่เขาเก็บจะไว้ใช้เองแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็เอาออกมาครับเม็ดนี้12กะรัตนะครับแดง ไม่มืดนะครับแดงสวยเข้าตัวเรือนแล้วสวยครับ12กะรัตเนื้อใช้ได้ครับเนื้อ จัดว่าเป็นพลอยเนื้อใช้ได้ครับ เป็นพลอยแดงอาฟริกา นะครับเราให้ดู เป็น ถ้าดูกับ ยกขึ้นมาแล้วมันจะโล่งครับต้องดูกับ ที่แสงพอเหมาะนะครับถ้าแสงไม่พอเหมาะแล้วก็จะ ดูปัญหาคือมัน จะมัวแล้วก็สีจะอ่อนอันนี้สีจะเพิ่มหน่อยนะครับ ถ้าดูตัวจริงสีจะเพิ่มหน่อยแต่ไม่มืดนะครับ สีแดง อมม่วงนิดๆนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยเม็ดนี้ก็ต่อไปไซส์10กะรัตก็จะหายากนะครับของแอฟริกา